ใครมีสิทธิประกันสังคมอยู่ในมือต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะ Dental Tip อี พี นี้มีหลายสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้มาบอกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Plus Dental Clinic ทุกช่องทางค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วประกันสังคมสามารถเบิกจ่ายได้มากกว่า เก้าร้อย บาทนะคะ มาในส่วนของการเบิกจ่าย เก้าร้อย บาทก่อนนะคะ เป็นในส่วนของการขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน ผ่าฟันคุดนะคะ ที่สามารถเบิกจ่ายได้ปีละ เก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนที่สามารถเบิกได้มากกว่า เก้าร้อย บาทนะคะ ก็คือการทำฟันปลอมแบบถอดได้นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะคะ ก็คือฟันปลอมแบบถอดได้บางส่วนนะคะ หนึ่งถึงห้า ซี่นะคะ อาจจะเบิกได้ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ถ้ามากกว่า ห้า ซี่นะคะ จะเบิกได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และที่สองนะคะ ฟันปลอมแบบถอดได้ทั้งปากนะคะ ถ้าใส่แค่บนหรือล่างนะคะ จะเบิกได้ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าใส่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ จะเบิกได้ สี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ และหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าใช้สิทธิประกันสังคมที่ Plus Dental Clinic นะคะ ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ แค่นำบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ มายื่นให้กับพนักงานนะคะ ก็สามารถที่จะตัดสิทธิประกันสังคมได้เลยนะคะ ง่ายแถมสะดวกแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้คุณเสียประโยชน์ไปเปล่าๆนะคะ ใครอยากรู้เคล็ดลับอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ